มีความสุขที่ได้อยู่ในสถานที่แบบว่าวิเวกวิเวงเหวงวงวง <laughs> หน้าวัดทางกลางค่ะ จะไปให้อาหารปลา นี่ให้ดูน้ำ ระวังค่ะ อะไรมันหล่นเหรอคะ กิ่งไม้ เป็นน้ำนะคะ โอ้โห นี่เป็นนะคะ เดี๋ยวคุณคุณคุณพี่จี คุณพี่จี นี่ไง ไป คุณพี่จีจะ พาไปให้อาหารปลาค่ะโอ้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสวดมนต์กันต่อ วันพระ วันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ อ๋อ มีอาหารอยู่ตรงนี้ให้พร้อมแล้ว นี่เดี๋ยวคุณพี่จีจะพาไปค่ะ
มีข้าวมีอันนี้
มี มีมี
ตอนนี้เราจะลงท่ายตรงนี้ยังไงแค่นั้นแหละ
เออ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เอามามามา แล้ว
ไปละ <laughs> คนลุยละ เราเป็นผู้หญิง
มะม่วงมันมาจากไหนเนี่ย เนี่ยแสดงว่ามันมีต้นอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ เราได้มะม่วงอีกแล้วลูกนึง เราจะข้ามอุปสรรคตรงนี้ไปได้หรือเปล่าคะ
เฮ้ยตรงเนี้ยจะไปกันได้ไหมเนี่ย
พี่จีระวังนะ เดี๋ยว มันเป็นน้ำแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวหนูสำรวจเอง แต่ว่าหนูจะเก็บมะม่วงก่อน
กระรอกมันแทะ
<laughs> อดแล้วให้กระลอกไป อ่ะ พี่จีระวังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดิฉันต้อง นี่ก่อน
เฮ้ยลึกอะ
ฮะ ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้อยู่
เย่ เดี๋ยวตั้งขากล้องแป๊บนึงค่ะ โอ้ย โอ้ย อ่ะ อึ๊บ เราจะไปให้อาหารปลาทางนี้กันนะคะ
โอ้เราลืมเอาไอ้นี่มาไอ้หนู
เดี๋ยวเอารองเท้า
ทำไมไม่ถอดรองเท้า
โอเค
ลืมเอาสกอตไบรท์กับน้ำยาซักผ้ามา
ดึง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  ดึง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  อุ้ยลืมเต้น <laughs> ชวนกันเต้นเฉยเลยดึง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 อ่ะรองเท้าค่ะเอาไม่เอา
ไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามา
อ่ะดิฉันจะไปให้อาหารปลาแล้วนะคะ
ค่อยๆลงมาทีละขั้น
อ่าใช่ป้าค่ะพี่
ไต่มาก่อนไต่มาก่อน
พี่จีมาเรา
นี่ตรงนี้ตรงตีนพี่เนี่ย
เราเคยไปปั่นจักรยานด้วยกัน
อ่า นี่ตรงนี้อ่า
โอ
นั่นแหละ
้
เออเยี่ยม นั่นแหละเอากล้องตามมาเลยกล้องตามมาเลย ไปหนูไปเอา
ดึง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  ให้อาหารปลากันค่ะ โห น้ำตรงนี้เล่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่มันลึกนะลึกนะ
ถ้าวันวันไหนวันไหนหนูวันไหนหนูใส่ชุดว่ายน้ำแล้วหนูมาเกาะเกาะอันเนี้ย
ระวังนะ
ปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาสวาย
ปลาสวาย บุ้มบัมบุ้มบัมเลย โอ้ยเดี๋ยวจะเอากล้องมาให้ดูใกล้ๆ โอ้ดีจังเลยค่ะ ดูดูเพื่อนๆดู โอ้ดิฉันมีความสุขจังเลยอ่ะ บุ้มบัมบุ้มบัม นี่ โอ้โหพี่พี สุดยอดเลยค่ะ อันนี้หนูก็ค่อยๆนี่นะ
ใช่ใช่ อ่าอ่าหนูค่อยๆระวังลื่นไอ้นี่ไปนะ
ค่อยๆใช่ไหม อันนี้เป็น <laughs> ว้ายโอ้ อันนี้ อันนี้จะเป็นเศษอาหารกับเป็นข้าวสวยนะคะ ปลาหิวรุนแรงแล้วเนี่ย ดูดิฉันใส่ชุดลูกไม้นะดูนะของนวลมาแล้วค่ะ
อ่ะระวังนะ หนูว่าจะเปียกอ่ะ
ปลากระโดดโลดเต้นเลย โอ้ยปลาที่นี่ทำไมกินแบบน่าชื่นใจจังเลยค่ะ โอ
ระวังหนู้ว่าเปียกอะไรโอ้ย
โอ้ ทำไมมันกระโดดขนาดนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมันเยอะ เยอะมาก
ไปไกลแล้วทีเนี้ย
นะนะนะ ดูนะนะดูนะนะนะ
ส่งให้ดู ดูสิเห็นไหม พอดีตกไปทั้งกล้องทั้งคน <laughs> อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะลองเอาข้าวดู
อันนี้หมดไปแล้วกระป๋องหนึ่งนะนี่ถ้าเป็นข้าวนะ เป็นข้าวเราก็ทำแบบนี้ได้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยเป็นข้าวก็ตุ้ง โอ้ยปลาเยอะอ่ะ โอ้ยพี่จีหนูชอบจังเลยอ่ะ ที่หลังรู้ที่ละ มาตรงนี้แหละ
ดูน่ะตัวมันไม่ใช่น้อยๆเลยอ่ะ
ดึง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  ให้อาหารปลากันค่ะ
<laughs> เออระวังเลยทั้งคนทั้งข้าวดูน่ะโอ้โหมันตัวไม่ใช่น้อยอ่ะ
มันจะกัดเราไหมว่า
ถ้าชอบเล่นต้องไปเล่นตรงนู้นอ่ะแถวนู้นตรงนั้น
แล้วหนูว่าน้ำไม่เป็นนะคะ
อ้าว <laughs> นั้นเลิกกันเลย
ต้องเกาะอันนี้ไว้อะ อ่ะเสร็จสิ้นภารกิจ อ่าให้อาหารปลาโหต้องขอบคุณพี่จีมากเลยที่พามาเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์กันต่อ ระหว่างนี้ นะคะ โอ้โหดูธรรมชาติธรรมชาติ บรรยากาศวัดทางกลางตอนที่ขับรถเข้ามาก็จะเข้ามานี้นะคะเข้ามานี่ ไป บ๊ายบาย กลับก่อนค่ะ ดึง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 
ที่สาธิต
นี่
มันเก่ง มันเก่งมาก
เก่งเรื่องอะไรคะ
เนี่ยแหละถ่ายรูปตัดต่อเนี่ย
เอาจริงดิ
จริงๆ มันเก่งเก่งจริง ๆ เลย
ค่ะ
มันทำหลายอย่างหลายไอ้เนี่ย บอกเออเป็นคนวัดนี่เก่งเนาะ
เราได้อาหารปลามาอีกแล้วรถเข็นหนึ่งเลย วันนี้วันพระค่ะ คนใส่บาตรเยอะก็ได้ทั่วถึงอานิสงส์ผลบุญนี้ก็ได้ทั่วถึงทั้งปลาทั้งหมาทั้งสัตว์ ต่างๆนะคะ ที่เขาไม่ได้มีวาสนามีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเราเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่จีมากเลย พี่จีมากเลยยกกล้อง โอเคพอแล้วค่ะ วางเลย
จริงๆมันเก่ง หลังเป็นเพื่อนกับมันน่ะ
โอ้เขาทำอะไรอยู่ไม่รู้อะค่ะ
เขาจะมาช่วยที่วัดเนี่ย เดือนเดือนเข้าพรรษาพรรษาหนึ่งเลย
อ๋อ
อุทิศตัวตอนนั้นก็ไปอุทิศตัวไปศรีลังกาไปอะไรทางวัด
อ๋อ อืม อืมก็ดีนะสายบุญดี
เออดีดีดีสายบุญโดยตรงเลยค่ะ อันนี้พี่จีไม่ได้กดอะไรนะ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังรับลมเย็นสบายอยู่นะคะ
สบาย
happy รับพลังจากธรรมชาติ
กล้วยสุกยังไงน่ะเครือนู้น